ดวงใจข้าร้องเรียกหาพระเจ้า ตรอมตรมมองเศร้าด้วยความระทม อารมณ์หวั่นไหวด้วยใจเป็นทุกข์เพราะบาปที่ทำที่ทำให้ช้ำพระทัย วิญญาณข้าสมต้องรับทันโทษ วอนองค์ทรงโปรดยับยั้งพระทัย วิญญาณไม่สมได้การอภัยเพราะบาปที่ทำมากล้นจนหมดอะไร แต่กระนั้นข้ามีความไว้ใจ ในองค์ทรงชัยทรงพระนามว่าบิดา เข้ามากราบวิงวอนพระองค์ ขอทรงเมตตาเมตตาเมตตา ในพระเมตตาข้าขอทรงโปรด อภัยบาปโทษที่ผิดแล้วมา อาญาที่มีมากเกินทนไหว ใช้กรรมโทษทันสำนึกตนพึ่งพระองค์
ขอลำพึงที่สอง